นี่
สวัสดีค่ะพี่คำก้อนหนูมาอีกแล้วค่ะ
นี่เด้นี่ผู้ชาย
มารอพี่คำก้อนไม่รู้พี่ก้อนไปโผล่หัวที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปไหนมาพี่คำก้อน
ปะ
ทำไมไม่มารอหนู
ป้าผู้สาวเราส่งมาในคักแท้ตุ
หนูอยากให้พี่คำก้อนกระแทกหนูแรงๆเห็นไหมเนี่ยของหนูหูโหนกโนนเลยเนี่ย
นั่นนะก่อน โอ้
หน้าผากก็ล้านเนี่ยพี่ว่าของหนูใหญ่มากนะคะให้
นั่น
โอ้
พี่คำก้อนนะถ้า
หักลาวเว้าล่อตามผู้นี้นะ
ได้กันกับพี่คำก้อนให้พี่คำก้อน ขึ้นข้างบนหนูและหนูก็ขึ้นข้างบนพี่คำก้อนโอ้โหกระแทกกันไปกันมานะคะ อย่างนั้นเลยนะคะหนูจะร้องทางแบบอย่างนั้นเลยค่ะรักพี่คำก้อนนะคะ
เราก็เดินนี่แหละเดี๋ยวนี้เราไปพูด เราไปอยู่
แล้วไปใช้ตัว
ร้อยเอ็ดพุ่น
สาราน้อยนะบ่
ร้อยเอ็ดเดี๋ยวนี้นะ
เออ เอาประตูคู่เพิ่นบอกประตูบ่
โอ้
นะ
เพิ่นบอกประตูนำบ่เพิ่นไปพุ่น
มาเราก็จะโทรมาหาอยู่ไหน
เออ
เราไปอยู่พุ่นเราก็โทรมา เราว่ามื้อนั้นมื้อวาง2-3 มื้อคืนหลังนี่แหละ เราโทรมาเราว่าเอาเมียละบ่ตู้ว่าบ่ทันเอา รอทานี่เด้อ
อื ม
ปีใหม่สิเมื่อเพิ่นว่า
อืม
โอ้ มัน ก็รออยู่คันบ่มีผู้เอาคันมีผู้เอานะมันรอท่าบ่ได้เด้อว่าอยู่ผู้เดียวนี่
<laughs>
บ่แม่นว่าข่อยนั่นเอามาอยากได้ลูกได้เมียแนวอื่นดอกว่าข่อยนั้นมันอยู่ผู้เดียวแหละเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายก็บ่มีอยากไปหั่น
เออ
อืม
ไปนี่ก็บ่ได้ไป นี่นะ
โดย
อืม
อยากไปไสสมมุติว่าเฮือนดีพี่ตายน่ะก็ไปกินทานน้ำหมู่แล้วก็ เสียประกันพอกันภัยแล้วก็เบิ่งไปนิดหน่อยก็มาโลดได หลังเทื่อก็บ่ได้เฮาที่เห็นว่าเฒ่านี่ตายอยู่แน่
อื
หมอพวงตายนี่
ม
ก็บ่ได้ไปทิ่มจับเช่นไหนฉัน ไปแหละเนาะ ว่าสิอยู่ทิ่มหมู่หั่นแหล้วพงหมู่เขามาโทรไปเลยว่าเจ้าขาดได้ลุงบ่ว่าหลานนี่
โดย
อืม
กินข้าวเขาแล้วค่อยไล่จับก็บ่ได้แล้วมาแล้วบัดนี้
อืม
คือไปมื้อนั้นแล้วนี่ไปเอา
เออ
อันเครื่องเขาผากมาแต่เวียงน่ะ
อืม
บ่ทันได้เอาซ้ำ เขาโทรไปแต่เวียงเขาไล่ตีงัวเจ้าอึกทึกอยู่มาโลดอันนี้ก็ดีเสียดายฉัน
ผู้เดียวเนาะตู้เนาะไปเพิ่นบ่มีผู้อยู่เฝ้า
ชี้ดอก
ข้าวเอาแล้วประตูเว้ย
ฮะ
ข้าวหาข้าวเอาว่าประตูพอได้มาเบิ่งงัวซอยนี่เนาะเฮ็ดแรงเฮ็ดง่าย
อันนั้นแล้วจังว่าบ่แม่นว่ายังดอก
คือสิหายากแท้ผู้สาวนี่ก็เนาะ
เอานั่นแหละเอาทั้งเอาเนี่ยเอาแล้ว บ่เฮิงแล้ว
โดย
มื้อนี้สั่งให้หลานน่ะมาเอาเข้านี่ไปขายให้เขาอันเก่าแล้วนะ
ขายข้าวเก่าบ่
อ่า
ขายเบิดเขาก็มันเหลือเหล้าอยู่เดะนี่น่ะ
เออ
คูณกันขึ้นอึก
อื
มื้อนี้เราให้หลานน่ะแก่ไปขายให้นะ
ม
อืมแม่นเนาะข้าวเก่าเนาะกินข้าวใหม่เด้
เอาไว้พอได้กินอันนี้เนาะประตูกินข้าวใหม่เนาะ
กินข้าวใหม่แล้วข้าวใหม่ก็ได้ เหลือกินอีกนะ
อืม
ตัวเองนั่น
แม่นอยู่ประตูเอ้ยกินผู้เดียว
ข้าวเก่ายัง48ชอบเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เอากระชอบชื่อกระชอบมาใช่แล้ว <coughs> ชื่อกระชอบ53ชอบว่ามันสิได้ฉะนั้นมัน ของว่าเข้าในเล่านะ53ชอบเด้
อ
นับเบิ่งอันเข้าเก่านะ
ืม
อืม
บัดมาหายแล้วนะก็
โดย
เฮาท่อนลงมาของหายบ่ได้อันคือเก่าเด้บัดนี้หายบัดนี้ปาก
<coughs> ถอดลงถอดลงเนาะ
แต่เก่านะเขามัดหุบบัดนี้
อืม
ทีนี้ได้อัน48ชอบ
อืมโอ้เรือหลายเขาเก่ากันเนาะ
จังว่าได้บ่จากล้านหนึ่งใครแน่จังว่า
กายได้ประตูล้าน
บ่
ขายเบิดนะ
ขายเบิดบ่ประตู
สิขายเบิดแล้ว48ชอบนะของเขาเก่าก็ยัง
<laughs>
อืม
หาเอาขึ้นหาบ่ทันกินพอดีเลยเขาอันเขาใหม่อันใด
โอ
อืม
บ่ทันกินพ้อเม็ด เขากินอยู่คุมื้อนี่ก็หลานฉีมาให้แต่ผู้ แต่เดือน11เดือน12ก็เบิดแหละ
อืม
ยังอยู่หั่น
อืม
<laughs> กินผู้เดียวเนาะประตู
เบิดเดือน12ยันเพลงพุ่นจังสิเบิดเข้าอันนั้น
อืม
ยังกระทางน้ำสีใหญ่หั่นเด้ ตัวใหญ่นั่นยังทางหนึ่งเด้นี่นะยังมัน ตักกินจักดีโลดหากระเบิดคืนนี้อันโตอัน
แม่นแล้วประตูเอ้ยกินผู้เดียวสิเปลืองส่ำใดเนาะ
โตหนึ่ง กินผู้เดียวจักเฮ็ดได้แล้ว เอาก็มีเนาะหมู่คู่มาเนาะคือกันกับอันเขามาตั้งแต่
อืม
เมืองอันนั้นพุ่นแหละ มาวานนี่ก็มานอนนี่ก็2 คืน
อืม
ก็บ่ได้หลายดอกอันคนมาน่ะก็ดีหักมาเรื่อย
โอ
เทื่อ2 คนเทื่อ3คนมาน่ะ
้ เพิ่นมาหยังน่ะประตูมาดิ้นนำนี้
โอ้ยมาอยากได้หักไม้ของยานี่แล้ว
โอ
<coughs> บ่แม่นว่ามาลิ้นซื่อๆดอกคันเขาบ่มีกิจธุระได้เขาจังมาไกลบ่ไกลพุ
้ โดย
มีแนวอยากได้เนาะจังมาเนาะ
คือเมื่อนั้นแล้วมาแต่เวียง2 คน
อ้ามาไกลเนาะประตู
เอาแล้ว มาแต่เวียงพุ่นละมาแล้วก็ฮอด
อืม
คิวรถนี่ก็โทรแล้วก็ ไปจ้างอันรถอยู่บ้านเมาในรถอัน คันเร่งเขานะ
โดย
รถอันนั้นน่ะไปเอาเบอร์โทรให้เขาแล้วเขาก็ไปโทรเอาอยู่หั่นตัวเองก็ไปท่าอยู่หั่นแหละเพื่อนเขามาฮอดนั่นแหละก็เขาก็ความมานี้สองคนพวกสองผัวเมียเขาน่ะ
อื ม โดย อืม
เขามานอนนี่ก็คืนนึง เมื่อเช้าแล้วเขาก็เมื่อ อันเขาขี่รถสายทางในบ้านนี่ออกไป
อืม
คิวรถขึ้นแล้วบ้านนี้ละ โยจักจะโมง4 โมงหรือ5 โมงเขาก็โทรมาขึ้นรถเมื่อเลยเด้อตู้เอ้ยว่าฉันเมื่อดีโชคดี
อืม
อยู่ดีมีแห้ง เดินควักทางให้ปลอดภัยว่ะ เมื่อฮอดพุ่นกะ ตอนเช้า8 โมงเขาฮอดเวียงผู้ใด ฮอดคิวรถเขาโทรบอกอีกฮอดแล้วเขาว่าฮอดบ้านเลยเด้อฮอดเวียงแล้วเขาอะอยู่ดีมีแห้งว่ะ
เออ
วันนี้เราก็โทรมา
อืม
บ่นั่นดอก เขานั้นอยู่ใช้เขาก็โทรมาหาดอก ຄືກັນກັບນີ້ແຫຼະນີ້ ຜູ້ຢາກໄດ້ຮາກໄມ້ອັນນີ້ນະ ມາເອົາໂລດ
ເນາະ ພໍ່ຕູ້.
ຂາຍແພງບໍ່ຕູ້?
ຮະ? ຂາຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈອກລະລ້ານນີ້ເດ້ນີ້.
ເຕັມຈອກນີ້ລ້ານໜຶ່ງ.
ເອີ ຈອກນີ້ນະ.
ໂອ້
ມາຈອກນີ້ມັນກຸ້ມໄດ້ 3 ເດືອນ.
ກິນທີລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍເນາະ.
ກິນເທື່ອໜຶ່ງນີ້ ນີ້ ກິນເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ເອີ
ສາມເທື່ອກິນຈັ່ງເບິດນະນີ້. 3 ເດືອນ.
3 ເດືອນ.
ອັນກິນເທື່ອໜຶ່ງນີ້ກໍກຸ້ມໂລດແລ້ວນີ້ 30 ວັນໂລດແລ້ວນີ້ ແຕ່ຂານີ້ມານີ້.
ປາດໂທ້
30 ວັນໂລດແລ້ວ. ກິນມື້ທຳອິດນີ້
ບໍ່ແປກ ຊິວ່າຈອກລະລ້ານເນາະ ມັນກຸ້ມເດືອນ.
ໃຫ້ຫາມາມ້ຽນຊະກ່ອນ ແນວເຮົາມັກນັ້ນ ຄັນບໍ່ຫາໂຕນັ້ນນະ ມຶງຕາຍໂລດບັກນັ້ນ.
ເອີ
ບອກແຈ້ງໂລດ.
ສຳລັບຄົນບໍ່ມີເມຍເນາະ.
ຂ້ອຍເວົ້າອຳຫອມ ຢ່າງເມຍຂ້ອຍບ້ານນັ້ນ
<coughs>
ບ້ານຫ້ວຍລາດນີ້ ຊາວເຮງ ມາແລ້ວບັດນີ້ມັນກໍມີລູກຜູ້ໜຶ່ງດອກ ກິນແລ້ວກໍໂຍ ຂອງທຳມະດາມັນເຄີຍກິນເດ້ເນາະ. ແປວ່າເບິດເດືອນແລ້ວມັນກິນບັດນີ້ ມື້ນັ້ນແຫຼະກໍ 7 ໂມງກິນເຂົ້າຢາແລ້ວ ກິນຕົ້ມໄກ່ມື້ນັ້ນ ກິນຕົ້ມໄກ່ແລ້ວກໍກິນເບຍ ກິນເຫຼົ້າຂອງຕົວເອງ ກໍມາແລ້ວກໍກິນ ທາງເມຍວ່າກິນຫຼາຍເດີ ເມົາເດີ. ແຕ່ມັນບໍ່ແມ່ນເຫຼົ້າດອກ ເຮົາໄມ້ ເຮົາເວົ້າວ່າເຫຼົ້າ
ເວົ້າວ່າເຫຼົ້າເດ້.
ກິນແລ້ວໂລດ ເຂົາມາຫາບັດນີ້
ແຂກມາຫາ
ແຂກມາຫາວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າເຮັດແນວໃດວ່າຊັ້ນ ໄປເບິ່ງລູກຂ້ອຍໜ່ອຍຂໍວ່າແນວໃດກໍດີ ເປັນແນວໃດ ຜີເຂົ້າຮ່າງວ່າ ເອົາແລ້ວ ມັນຊິບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ ຕົວເອງວ່າໄປ ມັນນັ່ງບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍເຈັບແອວ ແທ້ໂຕກິນຢາເລີຍນັ້ນ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ເຈັບແອວກະບໍ່ຍາກດອກ ໄປຮອດແລ້ວຊິຫາເຊື້ອຫາຫຍັງໃຫ້ທະເນີງຢູ່ດອກວ່າ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ໄປມື້ອື່ນຊະກ່ອນນະ ເອົາມື້ອື່ນນະ ມັນຊິຕາຍແລ້ວ ເພາະວ່າ
<laughs>
ເອົາແລ້ວ
ເອີ
ເອີ ເມຍວ່າໄປ ໄປ ໄປ ໄປຊະ ວ່າຊັ້ນນະ ເມຍກໍດີ ເຈົ້າເອົາລູກລົງໄປນອນນຳເດີວ່າເນາະ ເມຍຕົວນັ້ນໄປນອນຢູ່ພຸ້ນເດີ ເອົາລູກລົງໄປນອນ. ຈັ່ງວ່າໄປຮອດແລ້ວມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຕົວເອງທະວີທະວົນຢູ່ແລ້ວເນາະ. ຂອງແນວມັນກິນຢາແລ້ວ ລົງໄປຖ່າຍເບົານັ້ນ ຖ່າຍຈັກໜ້ອຍລົງ ເຂົາວ່າເປັນຫຍັງ ເຈົ້າເປັນຫຍັງ ຄືວ່າຖ່າຍດູ ຈັກ ບໍ່ຈັກແນວຊິເວົ້າ ແຕ່ໂຕມັນກິນຢານະ. ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມາກໍ 5 ໂມງແລ້ວເບິ່ງໂມງ ໄປນະ ເມືອສົ່ງນະເຮີ້ຍ ເອົ້າ ສົ່ງກໍມັນແຈ້ງກ່ອນກວ່າເຂົາວ່າ. ແທ້ໂຕມັນຊິຕາຍແລ້ວ ເອີ ມາຮອດກໍກິນເຂົ້າປຶບປັບແລ້ວກໍລົງໄປເລີຍ ຕົວເອງລົງໄປ ເມຍເພິ່ນຍັງຢູ່ພີ້ເນາະ ໂທແລ້ວມັນລົງມານີ້ກໍເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ ຊິຕາຍຫຼືບໍ່ ໂອ້ຍ ເກືອບຂ້ອຍຕາຍປະຄືນນີ້ວ່າ ຕາຍ ຕາຍມັນວ່າ ທີ່ໃດ ໄປສົ່ງໃສ່ເມຍຊັ້ນແລ້ວກໍມີແຮງດອກ. ນ້ຳຮ້າຍຕົວນັ້ນມັນອອກເລີຍເດ້ ແຕ່ກະໂຕນີ້.
ໂດຍ
ກັດຈະວີນະ ແລ້ວກໍມີແຮງແລ້ວບັດນີ້ ສອງສາມຍົກແລ້ວ ເອີ ມີແຮງແລ້ວບັດນີ້ ເອົາໂອ້
ຢາດີເນາະ ມີລາຄາແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ດຽວນີ້ຈະຄ່ອຍແລ້ວ ບັດນີ້ບໍ່ກິນ ໃຫ້ມັນທຳມະຊາດແລ້ວບັດນີ້. ຢ່າ
<coughs>
ສາວເດ້
ສາວອີກເລີຍ.
ແນວໃດ? ຮະ? ຮະ? ເອົາ ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສບັດນີ້ນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສບັດນີ້ນະ ເບິ່ງງົວນີ້ ງົວບໍ່ໃຫ້ຈັບ. ຮະ? ໝາກແຕງ. ໝາກເຕີຍ. ເຜົາກ່ອນ ຫຼາຍມື້ ອັນນັ້ນ ມື້ອື່ນກ່ອນ ຄັນບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ມື້ອື່ນຊິຂຶ້ນໄປຫາເອົານີ້ນຳຫ້ອງນີ້ ຫາໃຫ້ດອກ ຊິໄປຫາໃຫ້ດອກ. ບັດມາຈັ່ງຊິເອົາມາໃຫ້ດອກ. ເອົາ ບັດຊິຕົວະໄປຫຍັງ ໝາກເຕີຍຕາຍທຸກພຽງໃນຫ້ອງໃນອັນຫ້ວຍນີ້ເນາະ. ເອົາຫຼາຍໜ່ວຍແທ້ບໍ່? 10 ໝາກ. ຊິເອົາໄປໃຫ້ດອກ. ເອົາ ບໍ່ໄດ້ລ່າແລ້ວເຮີ້ຍ ລ່າໄປຫຍັງ ໝາກເຕີຍບໍ່ໄດ້ຊື້ ໃຜໄປຕັດເອົາໃນດອນປ່າ. ມັນໝາກ ມັນເປັນໜາມເດ້ໝາກເຕີຍເດ້. ເອົາໃນມັນບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາໂຕອັນນັ້ນມັນ? ອັນໃນມັນໃຫຍ່ປານໃດ ໃນໝາກເຕີຍເນາະ? ມັນຈັກໃນໜ່ວຍໜຶ່ງນະ? ອັນໂຕມັນແກ່ ໂຕມັນອ່ອນເອົາເບິດບໍ່? ໂຕໃດກໍເອົາບໍ່? ຫຼືວ່າເອົາ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ຢ້ານວ່າເອົາແຕ່ໜ່ວຍແກ່ບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາແຕ່ໜ່ວຍອ່ອນ ຫາກແກ່ກໍເອົາ ອ່ອນກໍເອົາເນາະ. ຊິໄປເອົາໃຫ້ດອກ ມື້ອື່ນຊິອອກໄປຫາ. ບໍ່ໂຕະດອກ.
ໄດ້ສົ່ງ.
ຮະ ນັ້ນລະ.
ຜູ້ສາວທາງໃດຕຸ?
ສາວບ້ານສະພານີ້ນະ.
ເພິ່ນໂທມາສັ່ງ ເພິ່ນມີແນວຢາກໄດ້.
ເອົາ ມື້ນັ້ນມັນກໍມາໃນເຮືອນນີ້ ມາເອົາໝາກໄມ້.
ບັດນີ້ເພິ່ນຢາກໄດ້ຫຍັງສັກປະຕູ?
ຢາກໄດ້ໝາກເຕີຍ.
ໝາກເຕີຍ.
ໝາກເຕີຍ ໝາກເຕີຍອັນໃນໂຄກຫັ້ນເດ້ ໝາກເຕີຍເຮົາ ເຂົາຕຳຊາດນັ້ນ.
ເຂົາມັນກໍມີໝາກບໍ່ປະຕູ?
ຮະ?
ມັນກໍມີໝາກບໍ່?
ມີນັ້ນແຫຼ້ວ ໝາກມັນໃຫຍ່ໄດ໋ ຊ່ຳກຳປັ້ນຊ່ຳນີ້ໄດ໋ ຫາກເປັນໜາມ ແບບອັນ ໂອ້ຍ ຊິບອກແບບໃດກໍ ມັນເປັນໜາມອອກ ເອົາ ຄືກັນ ຄັນຊິເວົ້າຄືໜາມໝາກມີ້ ບັດບໍ່ແມ່ນເດ້ ມັນໃຫຍ່ ມັນໃຫຍ່ກວ່າໜາມໝາກມີ້. ຫາກແຕ່ແມ່ນນັ້ນ ໝາກມັນນະບໍ່ຊ່ຳໝາກມີ້ ບັດນີ້ຊ່ຳກຳປັ້ນ ຊ່ຳໄຂ່ໄກ່ໄຂ່ເປັດນີ້ກໍມີ ແລ້ວແຕ່ຄັນວ່າ <coughs> ມັນງາມນັ້ນກໍ <coughs> ຫົວໃຫຍ່ ຂີ້ຮ້າຍກໍຫົວນ້ອຍ. ໝາກເຕີຍນັ້ນ ບັດມັນສຸກ ມັນອັນນັ້ນ ບັດມັນອັນສຸກແລ້ວກໍແດງໆ ວ່າໜຶ່ງ ເຫຼືອງໆ ວ່າໜຶ່ງໄດ໋ ໝາກເຕີຍສຸກນັ້ນໄດ໋. ນີ້ຕາມຮ່ອງນີ້ມີຫຼາຍຢູ່ດອກ ນີ້ຮ່ອງ
ເພິ່ນເອົາໄປເຮັດຫຍັງຊະພໍ່ຕູ້?
ມັນແປວ່າຖາມມັນມື້ນັ້ນນະ ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ? ມັນມານີ້ ມັນມາເອົາຫ້ອງໃໝ່ ມັນວ່າມີບໍ່ໝາກເຕີຍ? ມີ ມີແລ້ວວ່າຖາມໃສ່ຫ້ອງນີ້ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດຫຍັງໄມ້ ຫາກໄມ້ດີຫຍັງ ຫຼາຍແນວໄດ໋ ມັນວ່າ ໄມ້ບຳລຸງຮ່າງກາຍກັບປານນີ້ ຄືເຈົ້ານີ້ ເອົາມາແລ້ວເອົາໃນມັນມາຕາກແດດແມ່ນ ຕາກມັນແຫ້ງ ຄັກໆ ແລ້ວໄປຕົ້ມກິນເບິ່ງດູ ມັນວ່າ. ເຈົ້າ ເອົາແລ້ວ
ໂອ້ ກໍມີ
ຈັ່ງວ່າຊິຫາໄປໃຫ້ມັນແຫຼະ ມັນເຮັດແລ້ວຈຶ່ງຊິເອົາມາຕົ້ມກິນນະ ລອງເບິ່ງ. ຖາມມັນວ່າ ເອົາ ບ້ານມັນກໍທາງອັນ ພາກອັນ ທຳພະໄປນາຕະກີ້ນະຄັບ ຈັກແລ້ວ ດຽວນີ້ມັນແປນເບິດແລ້ວ ເຂົາກໍ
ໂດຍ
ເຊົ່າເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເບິດແລ້ວ ມັນກໍບໍ່ມີດຽວນີ້. ມັນຄືຕະກີ້ນະ ໂອ້ຍ ໝາກເຕີຍຊິຕາຍທຸກແຖວນ້ຳໂຂກນີ້ ເອົາ
ໂດຍ
ອັນຫຼັງລົດໄປແກ່ເອົາກໍຍັງບໍ່ເບິດ. ຕາມຊາຍຫ້ອງມີແຕ່ເຕີຍເດ້ຕະກີ້ ຄົນນັ້ນແຖວບ້ານໝູ່ຂ້ອຍນີ້ໄປເອົາ ຍາມນີ້ລະໄປເອົາແລ້ວບັດນີ້ ເອົາເຕີຍນັ້ນ.
ໂດຍ
ໄປແລ້ວກໍຕັດເອົາຕົວມັນຍາວນັ້ນ ມາຕຳຊາດ ຊາດເຕີຍນີ້ ໂອ້ ມັນຄືຫຍັງນີ້ໃດ. ເຮົາລະວັງແຕ່ເດັກນ້ອຍຍ່ຽວໃສ່ນັ້ນ ມັນຢາກອັນຂາດໄວ້ອັນນັ້ນ ມັນເຄັມຍ່ຽວເດັກນ້ອຍ.
ໂດຍ
ຄັນວ່າເຮົາຮັກສາຍ່ຽວຢູ່ ບໍ່ໃຫ້ເດັກນ້ອຍຍ່ຽວໃສ່ ໂອ້ຍ 7-8 ປີກໍຍັງບໍ່ຂາດ.
ໂອ້
ເຕີຍ
ຖືກຍ່ຽວ
ເຂົາຕຳແບບອັນຊາດອັນຜືນີ້ແຫຼະ. ລາງຄົນກໍຊາດເອົາບັດນີ້ ເຫັນເດ້ ເຫັນບໍ່ ໃນບ່ອນຂ້ອຍປູນີ້ນະ ອັນນີ້ຊາດຕົວນີ້ນັ້ນ ພຸ້ນໃດ ເມຍຂ້ອຍສົມມາ ເມຍບ້ານກັງນີ້ ສົມມານີ້ຊາດ.
ງາມເນາະພໍ່ຕູ້.
ຮະ?
ງາມຫວາ?
ເອີ
ເນາະ
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງຫວະນີ້.
ເພິ່ນອັນຜູ້ສາວບໍ່ພໍ່ຕູ້ ເພິ່ນມີຜົວຢູ່ບໍ່?
ດຽວນີ້ນະ
ບໍ່ ອັນ
ເພິ່ນຜູ້ໂທມານີ້
ແຕ່ຂ້ອຍເອົານະບໍ່?
ຜູ້ໂທມາກີ້ນີ້ນະພໍ່ຕູ້ ເພິ່ນມີຜົວແລ້ວ?
ບໍ່ ມີນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ກີ້ມັນປະກັນແຫຼະກັບຜົວມັນ.
ບັດນີ້ເພິ່ນກໍເປັນໂສດບໍ່?
ເປັນໂສດ ບໍ່ໄດ້ມີຜົວແລ້ວດຽວນີ້.
ໂດຍ
ຜົວມັນຄົນທ່າແຂກພຸ້ນ ຜົວບ້ານໜອງບົກ ຜົວມັນປະກັນໄດ້ຫຼາຍປີແລ້ວ ຫຼາຍປີແລ້ວ.
ມີຮອດລູກເຂີຍລູກໃພ້ ນາຍລູກມັນກໍສາມສີ່ຄົນ ເມືອງໄທມັນກໍມີ ເຮືອນມັນກໍເຮືອນເວລາ ຢູ່ຊັ້ນກັນກັບເຮືອນເຮົາຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເຮືອນມັນ
ພໍ່ຕູ້ບໍ່ມັກແມ່ນບໍ່ຊະພໍ່ຕູ້?
ຮະ?
ພໍ່ຕູ້ບໍ່ມັກເພິ່ນບໍ່?
ກໍບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າ ເວົ້າຢູ່ ເວົ້າກັບມັນນະ ມັນວ່າມັນມາບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້.
ມາບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ໃນເຮືອນມັນນະ ມັນຢູ່ກັບຫຼານມັນສອງຄົນ.
<coughs>
ແຕ່ກໍເອົານັ້ນ ຄັນໄປສູ່ມັນ ມັນກໍເອົາແລ້ວ ມັນບໍ່ຍາກດອກ ໄປມື້ໃດກໍເອົາມື້ນັ້ນແລ້ວ.
ເອົາງ່າຍ
ໂຕບັດສູ່ບໍ່ໄດ້ບັດນີ້ ສູ່ເມຍນະ
ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປຕ່າງມາບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຂອງໂຕກໍບັດມີຖານະຢູ່ປານນີ້ແລ້ວ ໂອ້ຍ ບໍ່ສູ່ໃຜແລ້ວ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າຫວ່ານເບີໂທອອກ ແລ້ວກໍເວົ້າອອກນຳພ້ອມ ຖ້າໃຜມັກຮັກກໍໂທມາຫາໂລດ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເອົາແບບວ່າຜົວງົວເມຍຄວາຍບໍ່ ເອົາແບບແຕ່ງແບບແປງ ຖານະເຈົ້າຊ່ຳໃດກໍພໍລຸ້ນພໍຕໍ່ກັນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າຊ່ຳໃດເອົາຊ່ຳນັ້ນດອກ. ປົກກະຕິວ່າແມ່ຮ້າງແມ່ໝ້າຍ ເອົາໄດ້ສະເໝີນີ້ນະ ຄັນວ່າຄວາມຄົງກັນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຄືເອົາຜ່ານມານັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຕິ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນດອກ.
ເອົາຜ່ານມາກໍມີແຕ່ມາແມ່ຮ້າງແຫຼະເນາະພໍ່ຕູ້.
ແມ່ຮ້າງ ຜູ້ສາວກໍມີຄືກັນ.
ຜູ້ສາວກໍມີບໍ່?
ມີ ຜູ້ສາວກໍບໍ່ທັນໄດ້ຜົວຈັກເທື່ອກໍມີ.
ໂອ້
ອາຍຸ 17 18 ກໍມີ ເອົານັ້ນ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນດອກ.
ລວມໆແລ້ວກໍຈັກເມຍພໍ່ຕູ້?
ໂອ້ ກໍຫຼາຍແຫຼະ ເອົາຮັກ ແຕ່ວ່າເມຍ ໂອ້ຍ ຄືເວົ້າຫຼາຍເຖາະ ເມຍອັນນັ້ນນະ ມັນກໍຫຼາຍແຫຼະ ມັນຮັກເມຍ ຊ່ຳເມຍທາງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ ໄດ້ແຕ່ງໄປກ່ອນລະ. ແນວນັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າເມຍແຫຼະແນວນັ້ນ.
ໂດຍ.
ຊ່ຳວ່າຊູ້ສາວຍາວຊໍກັນຊື່
ໆ ຊ່ຳຜູ້ສາວຫຼິ້ນກັນຊື່ເນາະ.
ຄັນວ່າເອົາແຕ່ງເອົາແປງກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ທຳມະດາ ບ້ານເມືອງນີ້ແຫຼະ ສອງສາມຄົນນີ້ແຫຼະ. ສອງສາມເມຍໃກ້ຫັ້ນກັນ ໃຜຊິແຕ່ງມັນມານຳແລ້ວເອົາ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຂະໜາດຢູ່ຊຽງຂວາງ ຫຼວງພະບາງ ໄກປານໃດ ຈະຫຼາຍຮ້ອຍຫຼັກປານໃດ ມັນກໍຍັງມາ.
ມາຫາພໍ່ຕູ້ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນວ່ານຳໝູ່ນີ້ ສະຫວັນເຊໂນນີ້ ໂອ້ຍ ແຮງບໍ່ເວົ້າ.
ເນາະ.
ຄັນວ່າຂຶ້ນມັກແລ້ວ ມັນໃຈມັນຈະຂາດໂລດຮັກ ບໍ່ຢາກ ດຽວນີ້ຢ່າເລີຍ ດຽວນີ້ບໍ່ເຮັດພະໂລ້ ບໍ່ເຮັດຫຍັງໃຜ. ໃຜມັກກໍມັກ ໃຜບໍ່ມັກແລ້ວກໍຊິຢ່າ ດຽວນີ້ບໍ່ເວົ້າວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້.
ໂດຍ.
ເອົາຕາມສິນກິນຕາມທຳດອກບາດນີ້ນະ. ວ່າຄິດໃນໃຈນີ້ວ່າຊິເອົາສຸດທ້າຍ
ສຸດທ້າຍເນາະພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ສຸດທ້າຍບາດນີ້ນະນະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເອົາອັນໄປອັນນັ້ນນີ້ໄດ໋ ພຸ້ນ ຢູ່ກະຊວງພຸ້ນຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນຜູ້ອັນຝາກຮູບຂ້ອຍມາໃຫ້ນີ້ ບ່າວແຫຼ້ເອົາມາສົ່ງໃຫ້ນີ້ເດ້ ຊຸບມັນ ໃສ່ຮູບມາແລ້ວອັນນີ້ນະ ຊຸບໃນລະຄົວນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຮູບກໍຢູ່ໃນເຮືອນນັ້ນ ລາຄາ
ຮູບໃບໃຫຍ່ບໍ່ພໍ່ຕູ້?
ຮະ?
ຮູບໃບໃຫຍ່ເລີຍ.
ໃຫຍ່ນັ້ນແລ້ວ ເບິ່ງຊິເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊິເອົາມາເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ກໍໃຫ້ອັນນັ້ນເບິ່ງນຳນະ.
ໂດຍ.
ຮູບນັ້ນ ບ່າວແຫຼ້ ໂດຍ ເອົາມາສົ່ງ ຢູ່ກະຊວງພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນແຮງໃຫຍ່ຢູ່ພຸ້ນນະ.
ຢູ່ໄກເນາະພໍ່ຕູ້.